สวัสดีจ้า มื้อนี้มาย่างเล่นกับหลาน อากาศดีพี่น้อง อากาศดี แต่ก็หนาว <laughs> บาย เบิ่งอ้ายเพิ่นม่วน เด็กน้อยปิดโรงเรียน ปิดเทอม พุ้น ฮ้องกันเยียวยาว เยียวยาว เยียวยาว มาเดินออกกำลังกายอยู่สวนข้างบ้านจ้ะ ดูต้นไม้ ใบเหลืองใบแดง อีกเดือนหน้านี่ก็สิบ่เหลือจักใบละจ้ะ <laughs> แป๊บเดียวต้นไม้ก็สิเป็นต้นไม้หัวโล้น <laughs> Oui. Comment? <laughs> Ça va là? C'est bon? โอ้ย เบิ่งเพิ่นม่วน <laughs> โอ้ย หลานก็ม่วน ยายก็เมื่อย <laughs> โอ้ย ป๊าด เบิ่งเพิ่นใส่แว่นตาดำพี่น้อง ด้านนั้นกำลังตัดหญ้ากันอยู่ อันนี้แม่นสวนสาธารณะข้างบ้านดา แถวนี้มีสวนหลายหลายบ่อนจ้ะ อีกบ่อนหนึ่งอะนะ บ่ไกลจากนี่ เดินไปได้ประมาณ 2 กิโลเมตร โอ้ย มีที่ปั่นจักรยาน มีที่ ตรงนี้มีสนามฟุตบอล มีสนามเล่นเทนนิส Fais coucou. Fais coucou tout le monde.
อ้ายเมื่อยแล้วบัดนี้ <laughs> อ้ายเริ่มหมด อ้ายเริ่ม อันน่ะ แม่นหยัง เอิ้นว่าหยัง อันน่ะ ไม่มี อันน่ะ แบตเตอรี่หมด <laughs> ขณะนี้ 11 องศาจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพิเศษจ้าเพื่อนๆ เอามาแชร์ให้เบิ่งว่า ชีวิตเมืองนอกก็ประมาณนี้เลยจ้า อุ้ย และอีกอย่างพี่น้อง ข่าวดีของฝรั่งเศสวันนี้นะคะ ผู้ที่มีรายได้อันน่ะบ่สูงปานใดน่ะ เตรียมเฮได้เลยจ้ะ เพราะว่าทางรัฐบาลเพิ่นสิให้โบนัสเด้อพี่น้อง 1,000 ยูโรเชียวนะคะ แล้วก็มีเพิ่นเอิ้นว่านะ เป็นการแถมจ้ะ แถมค่าน้ำมันรถอีก 100 ยูโร <laughs> แม่ใหญ่ดานี่สิได้บ่น้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า